สวัสดีครับ มาต่อกัน อี พี ที่สามนะครับ ตอนนี้เวลาให้ผ่านไปประมาณ รวมๆแล้ว หก ชั่วโมง เราจะมาดูค่ากรดกันนะครับ จะวัดค่ากรดกันว่าค่ากรดได้เท่าไหร่แล้วนะครับ ถ้ากรดได้ ตามค่ามาตรฐาน หนึ่งจุดสองห้าศูนย์ แล้ว เราก็ พอนะครับ แต่ต้องดู cca ด้วยนะครับ ถ้ายังไม่ได้ เราก็จะจางกรดไปอีกหนึ่งรอบ เพื่อว่า สลายคราบกรดให้ออกได้มากที่สุดนะครับ และเรียกค่า cca ให้ได้มากที่สุดนะครับ การปรับกรดนี่อาจจะปรับกรดถึงสามรอบ ต่อหนึ่งลูกนะครับ อยู่ที่ว่า คราบกรดหรือคราบซัลเฟตที่เกาะอยู่กับแผ่นธาตุ จะออกได้เยอะที่สุดเท่าไหร่ ยิ่งออกเยอะยิ่งดีนะครับ เพื่อยืดอายุการใช้งาน โอเคครับ จะมาวัดค่ากรดน้ำกรดกันนะครับ วัดค่าน้ำกรดกันนะครับ ค่าน้ำกรดมาตรฐานนี่จะอยู่ระหว่าง เขียวกับเหลืองนะครับ อันนี้ยังไม่ได้นะครับ ยังอยู่เขียวอยู่ ดูช่องที่สองกัน เป็นที่ ใกล้เขียวเหลืองนะครับ ใกล้แล้ว ประหลอดแต่ละประหลอด สีจะแตกต่างกันไปนะครับ ระหว่างกลางเขียวกับเหลืองประหลอดนี้คือ หนึ่งจุดสองห้าศูนย์ นะครับ ใกล้เคียงแล้วนะครับ น่าจะใกล้เคียงกันทุกช่องนะครับ จากกรดอ่อน จะกลายมาเป็นกรดเข้มนะครับ เพราะว่ากรดไม่ได้หายไปไหน กรดมันไปเกาะ อัดแน่นอยู่ที่แผ่นธาตุนะครับ คล้ายๆกับ เกลือนะครับ ทีนี้เราจะมาปิดเครื่องกันนะครับ มาวัดค่า ซี ซี เอ ลดวอลลุ่มให้ลงให้สุด อ่า นี่นะครับ จะปิดเครื่อง เราจะมาวัดค่า ซี ซี เอ กันนะครับ คีบขั้วบวกก่อน คีบขั้วลบ เครื่องตัวนี้จะเป็นเครื่องเมนูภาษาไทยนะครับ จะมีเมนูภาษาไทยด้วย อ่า แสดงว่าแบตลูกนี้ เป็นแบตจอดนะครับ ค่า ซี ซี เอ คงปกติ สี่ร้อยสี่สิบสอง ใกล้เคียงกับรอบแรกนะครับ แต่ค่าความต้านทาน ลดลงนะครับ ค่าค่าความต้านทานคือค่าโอห์มนะครับ จากเจ็ดกว่าเหลือหก นิดๆนะครับ หกจุดหนึ่งสอง อ่า เดี๋ยวเราจะนวดให้ค่าน้ำกรด ได้ หนึ่งจุดสองห้าศูนย์ นะครับ ให้มันได้ตามกฎมาตรฐานแล้วเราก็ จะพอนะครับ อีกประมาณสักสองชั่วโมง นี่นะครับ อ่า มันได้สองชั่วโมงเราก็ ลูกนี้ก็ขายได้เลยนะครับ ค่า ซี ซี เอ คงไม่เพิ่มไปกว่านี้แล้ว แต่เราไปใช้งาน ลูกนี้ ใช้กับเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี กำลังเหมาะสมนะครับ ถ้าใช้กับเครื่องยนต์กำลังเครื่อง สามพัน จะอยู่ได้ อาจจะน้อยเดือนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซี อาจจะใช้ได้ยาวถึงหนึ่งปีนะครับ ลูกนี้ โอเคครับผม ลูกนี้ถือว่า เลือกดีนะครับ จริงๆแล้วขึ้นอยู่ที่แผ่นธาตุของแบตเตอรี่นะครับ ไม่ได้ขึ้นอยู่ที่ปัจจัยอะไรเลย ถ้าแผ่นธาตุแบตเตอรี่ดี ฟื้นฟูได้ง่าย ไม่จำเป็นต้อง เอ่อ ใช้อะไรมากมาย แค่มี อุปกรณ์อย่างที่ผมบอกไป อี พี แรกก็คือ ประหลอดวัดค่าน้ำกรด แล้วก็เครื่องนะครับ อ่า เครื่อง เครื่องที่ปรับกระแสแอมป์ ได้ ความเหมาะสมของแบตเตอรี่ แต่ปัจจัยหลักๆที่สุดเลยคืออยู่ที่แบตเตอรี่นะครับและแผ่นธาตุของแบตเตอรี่ แล้วก็ ปีการใช้งานของแบตเตอรี่ ถ้าอยากยืดอายุ ให้ใช้งานได้ยาวนานขึ้นแบตเตอรี่ต้องไม่เกินสองปีครึ่งนะครับ ถ้า แบตเตอรี่สามปีกว่าถึงสี่ปีนี่ถือว่าคุ้มแล้วนะครับ โอเคครับผม ขอจบที่ อี พี ที่ สามนะครับผม เดี๋ยวคลิปต่อไปจะลงมาเรื่อยๆนะครับ จะมาบอกเล่าวิธีการปรับค่าน้ำกรดอาจจะเจอว่าเอ่อมีช่องตันช่องที่น้ำไม่เดือดหนึ่งช่อง อ่าเราจะมาทำการแก้การช่องตัน นะครับ จะไป หาแบตเตอรี่ เอามาทำลงเรื่อยๆนะครับ คอยติดตามกันได้นะครับหรือต้องการสั่งซื้อ เครื่องชาร์จฟื้นฟูแบตเตอรี่นะครับ อ่าเครื่องตัวนี้หรือจะมีรุ่นที่เล็กกว่านี้ นะครับผม สนใจติดต่อสอบถามได้นะครับ ไอ ดี ไลน์ เอ็ม เค slash หรือขีดล่างนะครับสองห้าห้าแปดนะครับ ชื่อ ไลน์ ชื่อเกรียงไกรนะครับ เบอร์โทรติดต่อนะครับศูนย์หกสาม สองศูนย์เก้า เก้าเก้าแปดเจ็ดนะครับ อ่าอีกรอบหนึ่งนะครับ ศูนย์หกสามนะครับ สองศูนย์เก้า เก้าเก้าแปดเจ็ดนะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับศูนย์หกสาม สองศูนย์เก้า เก้าเก้าแปดเจ็ดนะครับ